อาตมาภาพ พระอธิการสมควร นริตโล วัดยายเม้าเตี้ย ตำบลบางเตย อำเภอบ้านสร้าง ปราจีนบุรี วัตถุประสงค์เพื่อมาในวันนี้ ก็มารับพระจากโยม เพื่อไปปฏิสงเคราะห์โดม เป็นจำนวนประเมินไว้ล้านห้า เพื่อวัตถุประสงค์จะเอามงคล ชักชวนโยมทำบุญร่วมอนุโมทนากับอาตมาภาพ วัดยายเม้าเตี้ย ตำบลบ้านสร้าง ตำบลบางเตย อำเภอบ้านสร้าง ปราจีนบุรี ขอความกรุณาอานิสงส์ขอให้โยม เป็นผู้ที่ให้วัตถุมงคลนี้เพื่อนำไป ไปสร้างโดมหน้าเมรุจำนวนเงินล้านห้า หมายเลขบัญชี หกเจ็ดศูนย์ สองสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด ขีดสี่ วัตถุประสงค์เพื่อสร้าง สุดท้ายนี้อาตมาภาพ ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ใจบุญ ช่วยอนุเคราะห์อนุโมทนากับอาตมาด้วย ขอเจริญพร